สวัสดีครับ กูมันน้อยครับมื้อนี้ อืมตัดล่ำนะก่อนเอาล่ำมาได้ลูกพี่ เลือกล่ำเลยเด้ อ่า ใส่ลกมึงหัวกันนะมันเป็นยังไงมันหน่อยมันสิเน่าหน่อย ลกหัวดูเจ้า ลกหัวโซ่แน่มันนี่เงานี่ไหมพี่เพียเงาพี่อ่า
เอาเนี่ย
พี่นี่ได้อ่า
นี่บ่
โอ้ มันน้ำท่วมครับ เฝ้ากู้อย่ามันเน่า อืม โอ้ย ตัดล่ำลูกพี่ตัดล่ำตัดล่ำก่อนเลือกล่ำแน่นะเออ
เดี๋ยวเป็น
ว้าเรียกว่าเป็นยังไง เฮ็ดดีๆนะเด้ ของป่าขอได้นี่ อืม โอน ได้แก้แล้วบ่ได้แก้แล้วบ่ของเศร้าแก้แล้วบ่ อืม
บ่มาไหม
อ่า
มาไหม มาแก้ไหมมาไหม
อืม มีแต่แก่ทรงกันแล้ว อ่าย่ำเขาย่ำเข้าไปในลูกพี่ไปเอาทั้งในพุ่น คน
เอาอะไรที่เขากันเนี่ยนี่แม่
โอ้ย
เอาเจ็ดโมงของพันอยากแม่ แปดโมงพุ่น กินหรอกหากินรอบเที่ยงพุ่น
ปะโท
บ่ตายหรอก
ตัวมีปัญหาเลยโว้ย
สีขากันแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะมันยังหลอกกันอีกเลย
ไปกินซัดหานี้
ไก่โดนนี่ไก่
อืม
กินหลอก
เอาครับ มวยคู่เอกนะครับ
โอ้ยล่ามือรบบุรีเด้
ว่าเอาดีนะลูกพี่
แม่เราเก็บไปกองมันตัวไหนแม่
อืม
มันงามก็ได้ก็บ่เอาเนาะ บอกก็บ่ได้เนาะ
บอกรู้อะไร ไปวอยบ่ไปได้ข่อยบ่ไปน้ำหมูเจ้าได้อิสราเอล ฮะ โอ้ย ผู้ใด มีผัวอยู่อิสราเอลแล้ว
นั่นละมันมีประโยชน์ปานการมาหอดน้ำมันเข้าไปหู